เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดต ตารางนัดเบิกถอนเงินตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน อุทกภัยน้ำท่วมนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานธกสจังหวัดนครราชสีมา และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตธกสสาขาประทายนะคะ แจ้งการโอนเงินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินตามที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรนะคะ โดยเกษตรกรสามารถเบิกถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกตู้ธนาคาร ส่วนการเบิกถอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ที่ธกสสาขานะคะธกสขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรมาเบิกถอนเงินตามวันและเวลาที่ได้อัปเดตในตารางนะคะ โดยตารางนัดเบิกถอนเงินตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ ยังคงมีโอนอย่างต่อเนื่องนะคะ ยี่สิบสาม มกราคมจะเป็นตำบลดอนมันประทายกระทุ่มราย สี่ร้อยสามสิบสาม รายนะคะ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลนางรำหนองค่ายเมืองโดน นี่คืออัปเดตจากธกสสาขาประทายนะคะ ไปต่อที่ธกสสาขาบ้านเหลื่อมนะคะ อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นการประกาศการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อุทกภัย ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยมีการโอนในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ตำบลช่อระกา จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย ยี่สิบห้า มกราคม ตำบลวังโพ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกราคม ตำบลบ้านเหลื่อม สี่ร้อยสามสิบสาม ราย และ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ตำบลโคกกระเบื้อง จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย รวมที่ธกสสาขาบ้านเหลื่อมนะคะ เก้าร้อย กับอีก หนึ่ง ราย อันนี้จะเป็นตารางการโอนเงินสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินอุทกภัยน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นบางส่วนนะคะ ในส่วนที่ใครอยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ ก็สามารถเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมว่าตำบลอำเภอจังหวัดของตนเอง จะมีการโอนหรือธกสสาขาจะโอนให้ในวันไหน จะต้องเช็คที่ธกสสาขาใกล้บ้านของท่านนะคะ อัปเดตล่าสุด ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก